ค่อยลองย่างเอง เนี่ยเราต้องค่อยๆนะครับ อย่าไปแบบทีเดียวมันจะไหม้
จิ้มไปทีเดียว
มาร์ชเมลโล่ราดซอสมะเขือเทศ
ก่อนนะ เป็นไงลูก
หอมไหมหรือเหมือนกันหรือ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องออมเล็ต Kids Club ค่ะ วันนี้ออมเล็ตมีอะไรมาให้แม่อุดดูคะ
มีมาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่แคร์แบร์โห น่ากินจังเลย เอามาทำอะไรคะลูก
มากินไงคะ
อืม
เฮ้ยทำอะไรนะ แม่มีอะไรมาเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ ได้ตังค่าขนมแล้วก็แอบไปซื้อมาร์ชเมลโล่มากินคนเดียวไม่แบ่งเลย มาแอบกินคนเดียวในป่าแบบเนี้ยแสบเนี่ยแล้วกินแบบเนี้ยกินกี่ทีก็กินแบบนี้ไม่เบื่อไง ไม่ว่าจริงอันนี้มันกินได้กี่แบบ
กินได้หลายแบบมากเลยนะพ่อเอ็ม
เหรอ งั้นเรามาทดลองดูไหมล่ะ
มีที่ตลาดนัดนะพ่อเอ็มเขาทำกันแบบว่าย่างแล้วก็
เขาทำ
เอาลงไปใส่อะไรนะช็อกโกแลตใช่ไหมออมเล็ต
ช็อกโกแลตฟองดูอันอันนั้นเขาไม่ได้อันนั้นเขาไม่ได้ย่างอันนั้นเขาจุ่มช็อกโกแลตฟองดูแล้วก็จุ่มน้ำแข็งแล้วมันจะแข็งเคลือบแต่
เออใช่ใช่ใช่ เอาเหรอ
Okay.
นั้น
ว่ามันจะมีแบบย่างด้วยนะ
เรามาย่างกันก่อนไหมพ่อเอ็ม
ลองย่างกันไหมแต่น้องๆนะครับคลิปนี้นะมันจะมีไฟนะน้องๆห้ามเล่นตามนะครับต้องมีผู้ใหญ่นะครับห้ามทำเองเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเพิ่มจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์ย่างมาร์ชเมลโล่กินกันว่าอร่อยไหมนะมาลองดูเลย อามเลยแกะ
ให้ออมเล็ตแกะนะคะออมเล็ตอยากกินไหม
อยาก ออมเล็ตชอบแบบยืดยืดอย่างชีส
อุ้ย อุ้ย
แล้วถ้ามันไหม้ทำไงอ่ะลูก
อุ้ย มันต้องย่างให้เป็น step แม่อุโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เหรอ พ่อเอ็มไม่มีไฟแช็กเหรอ
แม่อุมีไหมขอหน่อยสิ
แม่อูมีอยู่นะ
เอาไหนมาขอเลยอุปกรณ์ของเรานี่ไงโอ้โหแล้วเทียนแบบนี้มันจะรอดไหมเนี่ยแม่อุ
นี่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  รอสิ
เอาไปเอา
อ่ะเอาเลยถือไว้
พ่อเอ็ม
ไปตั้งไว้ตรงนู้น
ถือไว้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอาไว้ตรงนี้แหละลูกทำได้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวมันหล่นไงแล้วมันไฟ
นี่
ไม่หล่นค่ะไม่
ไหม้
อ่ะเด็กๆนะครับ
หล่นค่ะ
ฟืนไฟนะครับต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะครับอย่าพึ่งใจเย็นๆต้อง
เล่นเล่นเองไม่ได้นะลูก
ครับมันต้องให้ผู้ใหญ่มาดูแลนะเพราะผู้ใหญ่อ่ะ เขารู้ว่าไฟควรใช้ประมาณไหนอ่ามันถ้าเล่นผิดที่นะครับก็จะทำให้ไฟไหม้บ้านได้เลยนะน้องๆอ่ะแล้วเราก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ
อันตราย
นั่งไม่ได้
ตั้งได้สิเพราะเพิ่มลงน้ำเทียนแล้วอ่ะ
ตั้งได้ค่ะนี่
นี่แล้ววิธีย่างนะครับนี่มาร์ชเมลโล่ปกติมันก็อร่อยอยู่แล้วนะแต่เราจะย่างแบบ ให้มันแบบเกรียมๆเบาๆนะ ลองดูนะ
ไม่เอาไหม้นะพ่อเอ็ม
นี่เริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว
เริ่มไหม้ กลิ่นไหม้ใช่ไหม
เฮ้ยดูไฟมันดูดไฟมันพุ่งตามมาร์ชเมลโล่
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ดู
<laughs> มันโยกตาม โยกตาม
โอ้ยมันมันเหนียวเหนียวเนาะพ่อเอ็มเนาะ
อุ้ยอุ้ยเริ่ม
ดำไหมดำไหมพ่อเอ็ม
หืม
ไหนดูดิ
กลิ่นหอมขึ้นเริ่มเริ่มมีเหลืองๆแล้วเดี๋ยวลองย่างไปก่อนนะ
ไม่เอาไหม้นะพ่อเอ็ม
ต้องไม่ สี่
เอ้าแล้วทำไมแล้วลูกจะกินไงอ่ะ
ไม่ ไม่ออมเล็ตรู้เพราะว่ามันเคยดูใน TikTok
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
นั่นไฟดับเลยลมมาเอาเลยจิบถือถึงนี้เราไม่ได้ใช้ถ่านนะครับเราจะไม่เราจะไม่เอาใกล้ไฟมากนะเพื่อน
โอ้
ให้ออมเล็ตเอามือบังไว้นะ
ๆเดี๋ยวเราจะย่างแค่ครึ่งเดียวนะแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเราจะให้ออมเล็ตเขาลองย่างเอง เราต้องค่อยๆนะครับอย่าไปแบบทีเดียวมันจะไหม้
จิ้มไปทีเดียวมันก็จะไหม้เลยนะเพราะว่าอุ้ยมันดำๆอ่ะพ่อเอ็มจะกินได้
โหไม่แล้วไม่แล้ว
เออ
ไหมอ่ะ
กินได้
มันไม่หอมแน่เลย
นานๆกินที
เหรอ
นี่เราปิ้งไปปิ้งมาร์ชเมลโล่ไป
ตรงตรงดอกไม้ไม่เห็นมีสีดำเลยอ่ะ
ปิ้งมาร์ชเมลโล่ไป
อ่ะให้ออมเล็ตลองทำบ้างได้ไหมพ่อเอ็ม
อ่ะเอาเลยลองทำดูอย่าให้มันอย่าไปจี้นานนะลูก
อ่ะให้ออมเล็ตลองทำบ้าง อ่ะออมเล็ตลองทำไม่ต้องกลัวลูก
อ่ะลอง
อุ้ย
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ถ้าจะถ้าจะไม่รอดหรอแม่ดูดิ
เออ
ถ้าย่างแค่ครึ่งหนึ่งเอาไปย่างซะหมดเลยอ่ะ
<laughs> ออมเล็ต
แม่ว่าได้ยังเนี่ย
น่ายังไม่ได้ข้างล่างนะวงกลม
ยังไม่ได้หรอกพ่อเอ็มมันต้องเกียมเกียม
ก็
ให้ทั่วนี่ออมเล็ตไม่ได้นะถุงอันเนี้ยพลาสติกอะโดนไฟก็ไหม้แล้วค่ะ
พอยัง
เหนื่อยไหมพ่อเอ็มเหนื่อยไหม
ก็ใช้ได้นะแม่
เหมือนเหมือนเหมือน
เหรอ
เราจะไม่ย่างเยอะนะเพราะว่าก้านเป็นพลาสติกด้วยใช่ไหมความร้อนไปถึงพลาสติกมันจะไม่ดีนะครับมันจะทำให้
ใช่
พลาสติกไหม้ละลายมาแล้วเป็นสารเคมีได้เริ่มมีเขม่าดำๆแล้ว
กินไม่ได้อีก เป็นไงบ้างพ่อเอ็มกินเป็นไง
หอมดีนะแม่ อีกนิดนึงแล้วกันอีกนิดนึงเดี๋ยวลองให้ออมเล็ตกับพ่อเอ็มชิม
กินได้ไหมอ่ะ มันไหม้แล้วพ่อเอ็ม
อ่ะพอละ
ดำปีเลย
เป่าเป่าเป่าออก
ไม่ดำ
เฮ้ยเป่านี่
ไม่ต้องเป่าเดี๋ยวย่างต่ออ่ะออมเล็ตลองก่อน
ให้ออมเล็ตลองชิมก่อนนะ เป็นไงลูก
หอมไหมหรือเหมือนกันหรือ
แต่เจ็บมันไม่อยู่
ไหนเพิ่มลองดูว่าขมหรือเปล่า
เหรอ เหมือนเดิม เหม็นไหมพ่อเอ็มเหม็นไหม กินได้ไหมหืม
เฮ้ยว่ามันไม่ค่อยใช่แนวนะ
อ๋อมีช็อกโกแลตไหม
มันขมขมฝาดฝาดนะ เวลาย่างหาถ่านมาย่างเถอะน้องๆไม่เข้าท่าเลยนะ
อืม
เป่า
ปิด
เป่าไฟหน่อยเป่าเป่าให้ดับเป่าได้เหมือนเป่า
เปล่า
Happy Birthday แต่เป่าไป เป่าให้ดับสิ โอ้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 
อุ้ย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 ร้อนเลย
โอ้ยน้ำเทียนกระเด็นใส่พ่อเอ็มนะครับ เรามาลองแบบใหม่ไหม
ทำไรพ่อเอ็ม หืม อะไรอ่ะ
มาร์ชเมลโล่
อุ้ย น่าสนนะออมเล็ตชอบซอสนะพ่อเอ็ม
ลองเลย
เอา
ไม่เอาเหรอ
อี
เอาเผื่ออร่อยเธอชอบซอสไม่ใช่เหรอออมเล็ต
ออมเล็ตจะไม่ทิ้งจะออมเล็ตจะไม่ทิ้งพ่อเอ็ม
มา
มาร์ชเมลโล่ราดซอสมะเขือเทศ
กินได้ไหมอ่ะพ่อเอ็ม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะออมเล็ตเอาพ่อเอ็มเอาสองชิ้นนี้ออมเล็ตเอาชิ้นนี้นะแล้วที่เหลือก็ให้ออมเล็ตไปกินปกติแบบที่ไม่ย่างนะครับ
อ่ะออมเล็ตอ่ะ อ่ะ
มา ยัด
ยัดเลยโยน ยัดเลยโยน
เป็นไงพ่อเอ็ม
เอาเอา
มืดแล้ว
เอา
ร้อนเหรอ
เอาเอาข้าวหมึกขึ้นก่อน
เอาออมเล็ตกินอ่ะออมเล็ตลองชิมก่อนลูก
เออ อืม
อร่อยไหม
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
อืม อืมอร่อยมาก
ลองชิมลูกลองชิมก่อน เป็นไงบ้าง
เอาเอาเข้าไปทั้งหมด
อร่อยไหม อร่อยไหมออมเล็ต
ทำอ่ะ
อร่อยไหมสรุป
อร่อย
พ่อเอ็ม ไม่อร่อยใช่ไหม ทำไมออมเล็ตบอกอร่อยอ่ะ
พ่อเอ็มหลอกออมเล็ตให้ออมเล็ตกินก่อน พ่อเอ็มอดทนไว้
อืม แกล้งลูกได้ไงเนี่ยพ่อเอ็มสรุปออมเล็ตอร่อยนะเอาอีกไหมออมเล็ตเอาไหม
เอาซอสอีกเหรอเอา
สรุปนางชอบอ่ะพ่อเอ็ม
เออออมเล็ตเขาชอบกินซอสมะเขือเทศนะอ่ะอันนี้ก็ให้ออมเล็ตกินแล้วกันนะอันนี้แบบไม่ย่างนะครับอ่ะ
ชอบเฉยเลย โอเค
อ่ะ
ดูเพื่อนๆพ่อเอ็ม
ก็เป็นการก็เป็นการทดลองก็เป็นการทดลองนะครับ
เพื่อนๆรอกิน อร่อยไหม ชอบเฉยค่ะ
เอาไปแบ่งเพื่อนๆไหมเอาแบ่งเพื่อน
เอาแบ่งเพื่อนๆคนละชิ้นไปให้ต่างๆชิ้นหนึ่ง
มามาบีบซอสอีกหน่อยนึง
เบอร์เบอร์ตา
กัดไปเลย
นะต่างๆกับเฟอร์บี้ลองชิม ว่าเป็นไง คนละชิ้นนะลูกคนละชิ้นนะ
นี่ครับ อันนี้ก็ตังๆนะครับน้องตังๆ Channel นะครับนี่
น้องต่างๆอ่า
เฟอร์บี้แฟมิลี่
แล้วก็เฟอร์บี้แฟมิลี่นะครับผม แล้วเชอร์เบตฟันนี่หมดแล้วอ้าวเชอร์เบตอ่ะ
อ้าวเชเบตอดกิน
ไม่กิน
อ
อ๋
หนูไม่กิน
๋อโชคดีไปเป็นไงคะ
อโชคดีไปโชคดีไป
อร่อย
อร่อย
อร่อยเฉยเลย
อร่อยไหมลูกเฟอร์
ก็บอกว่าอร่อยไง
อร่อยเหรอ จริงเหรอ
พ่อเอ็มแกล้ง
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อย
มาเนี่ยมาเนี่ย โอเคนะครับก็เป็นการแบบทดลองอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งแบบว่าพ่อว่ามัน ไม่ไม่ควรทำครับมันผิดวิธีด้วยนะครับ
ไม่ ไม่ ไม่น่ากินเนาะพ่อเอ็มเนาะ
กินปกติดีแล้วครับผม
แต่เด็กเขาชอบนะพ่อเอ็ม
เด็กก็ชอบไปเรื่อยเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ตก็มาทดลองกันสนุกนะครับก็อย่าลืมฝากกดอะไร
ฝากกดอ่า
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องน้องออมเล็ต Kids Club ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน